เดียวกันค่ะคุณผู้ชมได้ออกตรวจเยี่ยมจุดตรวจและจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่อำเภอภูซางและอำเภอเชียงคำเขตรอยต่อสปป.ลาวและจังหวัดเชียงราย นายภูธนะชมภูมิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานำคณะตรวจเยี่ยมจุดตรวจและจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 ที่จุดตรวจและจุดบริการประชาชนในพื้นที่อำเภอภูซางและอำเภอเชียงคำทั้งนี้ทั้งสองอำเภอถือเป็นประตูสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทางด้านเมืองขอบแขวงชัยบุรีช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีพี่น้องประชาชนชาวไทยและสปป.ลาวเดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมากอีกทั้งยังเป็นเส้นทางเชื่อมต่ออำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายค่ะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเน้นย้ำขอให้ใช้มาตรการอย่างเข้มงวดในการดูแลประชาชนนำกฎหมายมาบังคับใช้อย่างเด็ดขาดช่วงต้นเทศกาลให้ดูแลเส้นทางสายหลักซึ่งมีนักท่องเที่ยวและประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาขณะที่ช่วงระหว่างเทศกาลให้ดูแลเส้นทางสายรองเนื่องจากประชาชนอยู่ในพื้นที่แล้วและป้องกันคนดื่มแอลกอฮอล์ไม่ให้ขับรถอีกทั้งหมั่นตรวจสถานที่จัดงานต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้คนเมาสุราออกมาขับขี่รถบนท้องถนนอันจะเป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้เน้นย้ำรถจักรยานยนต์และเยาวชนเป็นพิเศษอีกทั้งขอให้ดูแลกำลังเจ้าหน้าที่ซึ่งเหนื่อยล้าจากการปฏิบัติงานดับไฟป่าและยังต้องทำงานอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ขอให้จัดเวรผลัดเปลี่ยนให้ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ
ส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกหน้าที่เลยนะคะใน